ทุจริตคิดโกงชาติ จะพินาศทั้งราษฎร์รัฐ เรียนท่านคณะกรรมการ และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวกมลรัตน์สุขศรีนวลจากโรงเรียนพนาสนวิทยา ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านคะ ชาติจะรุ่งเรือง บ้านเมืองจะมั่งคั่ง ถ้าทุกคนเฝ้าระวังช่วยยับยั้งการทุจริต ที่ดิฉันกล่าวเช่นนั้น นั่นก็เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาปัญหาการทุจริตเป็นปัญหาใหญ่ลำดับแรกของทุกประเทศทั่วทุกมุมโลก ที่จะทำให้สังคม บ้านเมือง เกิดความระส่ำระสาย ด้วยหายนะการฉ้อโกงทำให้รัฐนั้นขาดความน่าเชื่อถือ นั่นก็เพราะว่า มือใครยาวสาวได้สาวเอา ส่วนประชาชนนั้นเล่า ก็ย่ำแย่ไม่แพ้กัน เกิดความต่างระหว่างชนชั้นจนยากเกินจะแก้ไข คนใดมีอำนาจ โอกาสก็วิ่งเข้าหา คนใดไร้ศักดา ร้องกู่ให้ก้องฟ้าก็ไม่มีใครได้ยิน การทุจริตกัดกินแผ่นดินเกิด ก็ไม่ต่างจากจุดกำเนิดของสนิมเหล็ก ที่กำลังแผ่ขยายจากจุดเล็กๆ ไปลึกไปทั่วทุกพื้นที่ เพราะทำกันเป็นกระบวนการ ผ่านเอกสารที่ดูเหมือนว่าจะถูกต้องตามกฎหมาย กำลังของผู้ปราบน้อยกว่าผู้ร้ายที่ขยายเกินเยียวยาทำให้เล็ดลอดสายตาของเจ้าหน้าที่จนเขามีความย่ามใจ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านคะ เมื่อวันที่ 24 มกราคม 2563 ที่ผ่านมา ท่านพลตำรวจเอก วัชรพล ประสาทราชกิจ ประธานสำนักงานการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ได้กล่าวในงานเปิดโครงการหลักสูตรการปราบปรามการป้องกันการทุจริต ระดับสูงไว้คำหนึ่งว่า การแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันจะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ที่กล่าวเช่นนั้น เพราะข้อมูลจาก World Justice Project ได้ประเมินค่าคะแนนความโปร่งใสในการบริหารงานของรัฐลดลงถึง2%ในมุมมองของนักธุรกิจก็ย่อมคิดที่จะถอนทุนไปหาประเทศที่ดีกว่า อีกทั้งชนประชาที่หาเช้ากินค่ำไฉนเลยจะเอ่ยคำเรียกร้องอะไรได้ ก็ย่อมยอมตกงานกันทั่วไป ยิ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 นี้แล้ว ปัญหาก็ย่อมแก้ได้ยากได้ด้วยฝ่ายเดียว ดังนั้นแล้ว ดิฉันจึงคิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่เราต้องเปลี่ยนแปลงสังคมที่โสมมไปด้วยการทุจริต โดยการเริ่มปลูกฝังความคิดให้แก่เยาวชน ให้เขาไม่ทนต่อการฉ้อโกง แล้วจรรโลงสิ่งที่ดีงามตามระบอบ ประกอบเป็นจิตสำนึก ให้เขาตรึกตระหนักถึงความสุจริตโปร่งใส แต่งแต้มประชาธิปไตยลงไปในผ้าขาวที่แสนบริสุทธิ์ ให้เขาได้รู้ว่ามนุษย์ควรดำรงอยู่ในสังคมที่มีความเท่าเทียมและเสมอภาค บัดนั้นแล้ว คนจะไม่เห็นถูกเป็นผิด จะไม่เห็นความทุจริตเป็นสิทธิ์ของผู้มีอำนาจ และเชื่อมั่นในความสามารถของตน ที่จะช่วยเหลือบ้านเมืองให้ผ่านพ้นจากมือของผู้อัปยศ โดยการสร้างความโปร่งใสให้ปรากฏในแผ่นดิน ขจัดมลทิน ให้ในหัวใจของอนิติชนผู้อ่อนเยาว์ ให้เขาเข้าใจในความถูกต้อง ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านคะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราทุกคนจะร่วมด้วยช่วยกันต่อต้านการทุจริต โดยการตัดไฟแต่ต้นลม โดยเริ่มสร้างสังคมจากจุดเล็กๆ จากวัยเด็กๆ สู่วัยผู้ใหญ่ ให้ทำความเข้าใจว่าภัยของชาติเกิดจากการขาดการดูแลและการเอาใจใส่ของคนไทยทุกคน หากร่วมแรงร่วมใจไทยทั้งผอง เพื่อปรองดองต้านทุจริตผิดวิสัย ย่อมจะพบความผาสุกทุกถิ่นไทย ความโปร่งใสจะสะพรั่งทั้งแผ่นดิน ขอบคุณค่ะ